เปิด 6 หนุ่มตัวท็อปอดีตรักซาร่าคาซิงกินี กลายเป็นข่าวฉาวสะเทือนอยู่ในตอนนี้สำหรับคุณแม่บุตรสองซาร่าคาซิงกินี กรณีออกมาประกาศผ่านรายการคุยแซบโชว์ว่าตอนนี้เธอไม่โสดแล้วจดทะเบียนสมรสและกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์แต่ข่าวดีกลับกลายเป็นข่าวไม่น่ายินดีและทำให้แฟนๆห่วงใยเธออยู่ไม่น้อยเหตุสามีที่เธอประกาศแต่งงานคือดารินยังผู้ต้องหาคดีดังที่หนีหมายจับเพิ่งจับกุมตัวได้วันนี้หากย้อนกลับไปสำหรับประวัติซาร่านั้นเธอมีชื่อเล่นว่าน้ำตาลเกิดวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2530 มีเชื้อเป็นครึ่งไทยอิตาลีบ้านเกิดอยู่ที่กรุงมิลานประเทศอิตาลีโดยคุณพ่อเป็นชาวอิตาเลียนคุณแม่เป็นชาวไทยจบการศึกษาโรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการและมหาวิทยาลัยกรุงเทพอินเตอร์ด้วยความที่เป็นสาวครึ่งหน้าตาสวยแถมเปรี้ยวทำให้เธอติด list เป็นหนึ่งในเน็ตไอดอลที่มีแฟนๆติดตามรวมถึงติด1ใน 50 ผู้เข้าแข่งขัน Housemate 50 เกมโชว์ในรูปแบบเรียลิตี้และยังเคยได้เล่น MV ของไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุลส่วนผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักก็คือการเป็นนางแบบสาวครึ่งที่ทั้งสวยและเปรี้ยวส่วนชีวิตรักของซาร่าต้องบอกว่าแซ่บไม่เบามีหนุ่มๆด่าหน้ามาจีบอยู่เรื่อยๆแต่ก็มีข่าวสารพัดเช้าตามมาด้วยเช่นกันซาร่าเคยมีข่าวคบหากับดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยก่อนจะมาเป็นที่รักของเปรมบุษราคำวงในปี 54 เปิดตัวค่อนข้างสวีทแต่สุดท้ายก็ได้เลิกรากันไปพร้อมๆกับที่ซาร่าตกเป็นข่าวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุลแต่ก็ไม่มีความชัดเจนใดๆในปี 57 สื่อปล่อยอักษรย่อนักร้องมอทำนางแบบสาวท้องรวมทั้งมีแชทที่ถูกปล่อยออกมาระบุว่าบุตรในท้องคือบุตรของไม้จนทำให้หนุ่มไม้ออกมายืดอกรับว่าทำซาร่าท้องจริงแต่ทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไปรวม4 เดือนรวมทั้งกรณีที่ไม้เป็นลมกลางงานประกาศรางวัลเพราะปัญหาสุขภาพแต่เกิดขึ้นหลังให้สัมภาษณ์ประเด็นยังไม่เซ็นรับรองบุตรน้องแม็กซ์เวลล์ก็ทำสังคมสาปไม้อยู่เป็นเวลานานถึง6 ปีและอวยยศสาวซาร่าว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองนอกจากนี้ในปี 59 ซาร่าก็ยังมีข่าวกับไฮโซหมูตั้งมล.อรรถดิตแต่ฝ่ายไฮโซชื่อดังก็ได้ออกมายืนยันว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมานานกว่า5 ปีแล้วปัญหาระหว่างไม้กับซาร่าคุกรุ่นอยู่เนืองๆระหว่างทำหน้าที่พ่อแม่ของบุตรในส่วนเรื่องความรักของสาวซาร่าก็ยังดำเนินต่อไปโดยในปี 61 ซาร่าได้เปิดตัวรักครั้งใหม่กับแฟนหนุ่มครึ่งนามว่าคริสเตียนมีกระแสดราม่าตั้งแต่ตอนเริ่มคบกันใหม่ๆเกี่ยวกับพฤติกรรมความเจ้าชู้ของฝ่ายชายแม้จะมี plan วิวาห์แต่สุดท้ายความรักก็เลิกรากันไปในปี 62 เศร้าไม่นานตามฉบับคุณแม่สาวซาร่าก็ได้เผยภาพในแบบสุดหล่อวาดิมที่มีอายุน้อยกว่าสาวซาร่าถึง 13 ปีมาคลอเคลียร์คลั่งรักหนักมากถึงขั้นจูบโชว์กลาง IG แต่หวานอยู่ดีๆฝ่ายชายก็ได้ลบภาพทั้งหมดทิ้งและ unfollow สาวซาร่ารวมถึงเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดในปี 63 มีกระแสข่าวมาว่าคุณแม่ดาราเลี้ยงเดี่ยวป่องกลางกองถ่าย รวมทั้งมีภาพคล้ายสาวซาร่าขณะท้องป่องหลุดออกมาระหว่างไปรับบุตรชายที่โรงเรียน ซึ่งภายหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ไมค์ก็ได้ยื่นต่อศาลขอร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมกันเพื่อเป็นบิดาโดยชอบธรรมด้วยกฎหมาย โดยไมค์สะอื้นไห้เผยผ่านรายการโหนกระแสว่าที่ผ่านมาไม่สามารถติดต่อกับซาร่าหลายเดือน ทั้งยังถูกกีดกันไม่ให้พบหน้าบุตร ทั้งที่ตนส่งเสียทั้งค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายตลอด 6 ปี ด้วยความยากลำบาก ซึ่งสุดท้ายซาร่าก็เลิกรากับวาดิม และมีสารพัดข่าวตามมามากมาย ทั้งคลิปเสียงที่ทะเลาะกับไม้ ถูกแฉเรื่องท้องลม และดราม่าให้น้องแม็กซ์เวลล์พูดคำว่าทำไมโดนเตะออกจากคอนโด จนชาวเน็ตตกใจ จวกเละว่าทำไมสั่งสอนให้บุตรพูดแบบนี้ กระทั่งประเดิมปีใหม่ 66 ชื่อของซาร่าก็กระหึ่มบนโลกออนไลน์ กับการออกมาเผยกับสังคมว่าเธอมีสามีแล้ว คือดารินยาง ส่วนชีวิตของเธอหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันต่อไป